และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
แล้วอยู่ว่าในแม็กวะ ยังไม่ได้ดูอะต่อเรื่องในเรื่องที่มันเกี่ยวกับ Game of Thrones ใช่ไหมล่ะก่อน Game of Thrones ใช่ไหม ไปอ่านเว็บตูนดีกว่าครับเชื่อผมเสียเวลาชีวิตจัดโอเคแล้วซีรีส์เรื่องไหนน่าดูอะ แบบว่าควร spend time ไปดู ใน Netflix ไม่มีกูมีทุกแอปอะที่เป็นแอปดังๆอะ แอปดังๆกูมีหมด เฮ้ยตีเดี๋ยวล้มแน่เลยช็อตเนี้ย นั่นไงว่า ซีซั่น2 CG อย่างลอยใช่หรอ มีทุกแอปที่ดังๆอ่ะ Prime Disney Max เด็ก Netflix Prime Disney Max Netflix ครบละประมาณนี้มีทุกอัน แล้วด่านนี้กูจะไปปาไกลๆตรงไหนอะ ฮัลโหล อะไรของมึงเนี่ยฮัลโหล ทำไมปีแล้วเขาเขย่งครับ ไอ้วิกตอริโอนี่มึงจะเป็นพระเอกเหรอไม่ไหนละมาเดี๋ยวพระเอกอะ เขาใช้เปิดเขย่ง ดิสนีย์ไม่คุ้มสุดแล้วสำหรับผมไม่มีหนังใหม่เลยเหรอ ผมสเต็ปใช้ของน้องอะ ผมจ่ายแค่ Netflix อันเดียวที่เหลือใช้สเต็ปใช้ของคนอื่นหมด ใช่ใช่ House of the Dragon น่าจะสนุกอยู่แล้วแหละเพราะว่า มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก่อนไอ้นี่นะ Game of Thrones ใช่ไหมล่ะ และไอ้ที่นี่เขาคานไปไหนแล้ววะทุกคน เฮ้ย มึงคานไปไหนของมึงเนี่ย ไม่ได้โค้ปะเดี๋ยวไม่งั้นเพื่อนแตะเสร็จไปละ มัวแต่คานเนี่ยเวน เบบี้ชาร์ ปีนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่มา stream ให้ FC ชมแค่365วันพอ ก็เฮียละ วันที่1กูก็ไม่ได้ stream แล้วฮัลโหล ซีรีส์ยาวๆมันก็ไม่ได้ยาวมากนี่ครับดราก้อนอ่ะมันไม่ได้ยาวถึงขั้นไอ้ Game of Thrones ปะ รอบ save ที่ไม่ save Nice try นี่วิกตอริโอ อุ้ย อุ้ยโอ้โหมี perk วิ่งไวโอ้ยเฮ้ยเอ้ย เซ็งเลยว่ะตอนนี้ พร้อมใช่ไหม โอเค ติดงกซะแล้วเรา ฮันแน่ เราน่ะตายแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เพลินเลยดิแหมตายแล้วหายไปเลยนะ โอ้โหแล้วใครจะหาเจอกูถามจริงๆเถอะ ว่าไงจ๊ะ น้องสาว ว่าไงจ๊ะน้องสาว สเต็ปหลอกล่อให้ตายใจแค่นั้นแหละ เล่นยังไงให้ไม่โดนบนพัง ถ้าโดน safe zone ก็ยัดไม้ไงไม่โดนบนพังก็ต้องยัดไม้ไง เจอสเต็ปเข้าตุ๊กตาหิมะไปเป็นไง สเต็ปสับขาหลอก